Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะฮะ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่าย NETA นะฮะ นั่นก็คือ NETA X นะฮะ รถ SUV crossover ไฟฟ้า 100% นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นปรับโฉมของ Neta U-II นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป สำหรับ NETA X นะครับผมรถ SUV crossover ไฟฟ้า 100% รุ่นปรับโฉมใหม่ของ Neta U-II นะฮะ เดิมนะครับจะใช้ชื่อว่า Neta U Max นะครับ โดยล่าสุดนะครับผมได้ออกจากสายพานการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้รับการอนุมัติผ่านกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ MIT นะครับ พร้อมกับตั้งชื่อรุ่นใหม่นะครับว่า NETA X สำหรับ NETA X นะฮะจะได้รับการปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ยังคงไว้ภายใต้ปรัชญาการออกแบบของแบรนด์ที่เรียกว่า Confidence โดย NETA X นะครับผมจะมาพร้อมกับชุดไฟหน้า LED แบบแยกส่วน โดยด้านบนนะครับจะเป็นไฟ DRL ทรงเรียว ขณะที่ชุดไฟส่องสว่างนะฮะจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมคางหมูสีดำด้านล่างนะฮะ พร้อมตกแต่งด้วยคิ้วสีส้มรูปตัว L ซึ่งแตกต่างจาก Neta U-II ที่เป็นชุดไฟหน้า LED รูปทรงบูมเมอแรง มาพร้อมกับไฟ DRL LED นะฮะที่เชื่อมต่อชุดไฟหน้าทั้งสองข้าง นอกจากนั้นนะครับในส่วนฝากระโปรงหน้านะฮะจะดีไซน์ให้เล็กลงกว่าเดิมนะครับ โดยเพิ่มพื้นที่ส่วนด้านหน้าให้มากขึ้น พร้อมกับปรับดีไซน์ของโลโก้จากเดิม ที่ติดอยู่ที่ฝากระโปรงท้าย ให้ย้ายมาอยู่ที่ตัวกระจังหน้า อีกทั้งในส่วนของช่องดักลมด้านล่างนะฮะ ปรับดีไซน์ใหม่ ให้ดูมีความสปอร์ตมากกว่าเดิมนะครับ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะฮะ จะมีการตกแต่งกาบข้างประตูนะครับด้วยวัสดุที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ โดยมีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้า ขณะที่ด้านท้ายนั้นนะครับจะเหมือนเดิม โดยชุดไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ LED ที่วางพาดเต็มพื้นที่ด้านหลัง มาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนวัสดุที่ตกแต่งกันชนท้าย จากเดิมนะครับที่เป็นชุดโครเมียมให้กลายเป็นแถบสีส้ม ในด้านมิติของตัวรถนะครับผมจะปรับเพิ่มความยาวของตัวรถขึ้น 70 มิลลิเมตรโดยความยาวจะอยู่ที่ 4,619 มิลลิเมตร กว้าง 1,860 มิลลิเมตร สูง 1,628 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,770 มิลลิเมตร สำหรับการปรับเปลี่ยนใหม่ของ NETA X นะฮะยังคงขยายไปยังภายในห้องโดยสาร จากเดิมนะครับที่เป็นหน้าจอคู่แบบลอยตัวขนาด 24.6 นิ้ว จะปรับใหม่เป็นหน้าจอแบบแยกชิ้น โดยจะมาพร้อมกับแผงหน้าปัด LCD ขนาดเล็ก วางอยู่ด้านหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่แบบ 3 ก้าน ส่วนหน้าจอควบคุมส่วนกลางนะผมจะให้ขนาดมาอยู่ที่ 13 นิ้ว ที่วางแบบลอยตัวนะครับ พร้อมกับงานออกแบบดีไซน์ภายในใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่จะเน้นความหรูหรา ภูมิฐาน โดยใช้โทนสีน้ำตาลดำ พร้อมกับตกแต่งชิ้นงานด้วยโครเมียมตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย ช่องแอร์ และมือเปิดประตูนะครับ โดยคอนโซลกลางนะผมจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยจะมีเพียงแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ช่องเก็บของที่วางแก้วน้ำขนาดใหญ่ได้2ตำแหน่ง โดยได้ถอดแป้นหมุนเกียร์ออก โดยย้ายมาเป็นคันเกียร์ที่อยู่บริเวณด้านหลังคอพวงมาลัยแทนสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะผมจะให้ขนาดมาอยู่ที่ 640 ลิตรนะครับหากเมื่อพับเบาะนะครับผมจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถึง 1,260 ลิตรนะครับในด้านพละกำลังการขับเคลื่อนของ NETA X นะฮะจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขนาด 150 กิโลวัตต์ พละกำลังสูงสุด 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะ ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับ วิ่งในระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ รองรับการชาร์จแบบ AC อยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะฮะ และแบบ DC อยู่ที่ 150 กิโลวัตต์นะครับ NETA X นะครับผมสามารถเร่งความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรนะครับภายใน 7 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับรถไซส์นี้นะครับ แต่จำกัดความเร็วนะครับจะอยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ โดยรถยนต์รุ่นนี้นะครับผมได้ข่าวว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยภายในปีหน้านะครับ ซึ่งจะเปิดตัวเดือนไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย